เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับอันนี้เขาเรียกเหรียญระฆังนะครับเหรียญระฆังที่ระลึกนะครับที่ระลึกนมัสการพิพิธภัณฑ์ภูริทัตตมหาเถระวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนครนะครับเหรียญนี้ออกเมื่อปี 2521 นะครับต้องบอกแบบนี้นะครับบอกแบบนี้นะครับว่า เหรียญพิมพ์แบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นรูประฆังแบบนี้ระฆังคว่ำแบบนี้นะครับพิมพ์พระอาจารย์มั่นนั่งแบบนี้นะครับด้านหน้านี่นะครับจะเหมือนกันแบบ หลายๆรุ่นนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้นะครับจะออกหลายรุ่นอยู่นะครับอย่างเช่นออกเมื่อปี 14 ออกปี 2516 2518 อย่างนี้นะครับแต่ถ้า เป็นแบบนี้แล้วพลิกด้านหลังมานะครับพลิกด้านหลังมาเจอนี่ครับที่ระลึก นมัสการพิพิธภัณฑ์ภูริทัตตมหาเถระวัดป่าสุทธาวาสสกลนครแบบนี้นะครับแบบนี้ก็จะออกเมื่อปี 2521 นะครับ